เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA WR 155R นะครับผมปี 2020 จด22 นะฮะ คันนี้แต่งจัดทรงเมกามาให้สวยๆ เท่ๆ เลยนะฮะ คันนี้เฟี้ยวมากๆ อย่าให้พลาดกันเลยนะ แต่งมาทั้งคันนะฮะฮงแฮนด์นะการ์ดฮงการ์ดแฮนด์นะ มีหมดมือเบรกมือคลัตช์นะ สติกเกอร์ WR ขาวดำนะ คุมโทนเท่ๆ เลย เครื่องเดิมนะครับ 155 ซีซีนะ เดิมๆจากโรงงานเครื่องไม่เคยแกะเลย คันนี้ได้ท่อแต่งมาให้ด้วยนะฮะ เดินเลทมาทั้งเส้นเลยนะ อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ นี่นะครับผมสวยๆเลย ลงซี่มาให้ใหม่นะ ใส่หลอดสีขาวมาเท่มากๆเลยนะ ไฟเลี้ยวแต่ง โอ้โห ไฟหน้าแต่งเท่ๆแบบนี้เลยนะ เลข number 168 นะครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลยนะฮะ ใช้งานได้ยาวๆไปเลย คันนี้สวยมากนะฮะ โดนใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับ สวยๆเลย รถแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะ อาจจะมีบ้างเพียงเล็กน้อยนะฮะ สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ ทางร้านจัดส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อย นี่นะฮะ ท่อแต่งเดินเลทมาทั้งเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผมเซอร์สเตอร์นะ สะอาดกริบเลยนะฮะ สวยๆเลยนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับ คันนี้พร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะ เลขไมล์อยู่ที่ 15,000 โลนะครับ มาฟังเสียงท่อกันเลย เสียงท่อเอาเรื่องมากเลยนะคันนี้ เสียงกำลังได้เลยนะ เครื่องเดิมๆเลยนะ แห้งๆ ไม่เคยแกะนะ เครื่องแน่นๆเลยนะครับคันนี้ คันนี้นะฮะ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ 78,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย